สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวนอกนาน่ะรีบๆมาค่ะพี่น้อง ทราบไหมคะว่าข้าวนอกนาอยู่ที่ตรงไหน <laughs> อยู่ที่ทะเลหอยนางรมค่ะ แต่เห็นน้ำมันขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เห็นน้ำมันขึ้นมาแล้วไม่รู้จะทันหรือเปล่า หรือมันปิดหอยหมดแล้วก็ไม่รู้ ตรงโน้นอ่ะมันเป็น แหลมยื่นลงไปอ่ะ แหลมนั้นมัน น้ำมันมาไม่ไวอ่ะพี่น้อง ไปดูสิพี่น้องแหลมนู้นนะ <laughs> จะได้หอยนางรมไหม <laughs> หรือว่ามันโดน เนี่ยน้ำขึ้นแล้ว ธรรมดาแล้ว น้ำมันลง น้ำมันลงต่ำสุดถึงบ่ายสาม บ่ายสามครึ่งแต่ตอนนี้บ่ายสามโมงสี่ห้าแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวข้าวนอกนาหันกล้องให้ดูนะ โน่นแหลมไกลๆโน่น ไม่รู้ยังจะเก็บได้อีกไหม ไปดูค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมพี่น้องค่ะน้ำมันขึ้นมาแล้ว แหลมนู้นน่ะแหลมไกลๆโน่น โน่นที่เห็นอยู่ที่โค้งไกลๆนั่นน่ะพี่น้องค่ะ ไม่รู้ว่าจะเก็บได้อีกสัก กี่ตัว <laughs> เดินไปดูเรื่อยๆแหละ ลมแรงแล้วก็นั่นด้วยค่ะ เอ่อ อะไรอ่ะเย็นนะอากาศหนาว สิบสามสิบสี่องศา เดินไปดูสิ มีเรือมีเรืออยู่ลำหนึ่ง ไม่ค่อยมีเรือเลยวันนี้อากาศไม่ดีค่ะ ลมแรงแรงในทะเล ไม่ใช่พอมาเก็บหอยอย่างนี้นะพี่น้อง กลับไปป่วยเลยค่ะ ลมแรงถุงมือถุงมือ แบบใส่ธรรมดาเขาไม่ได้เอามา ชาวนา ชาวนาเนเธอร์แลนด์ชนบทบ้านชนบท แถวแถวริมทะเลค่ะ นั่น บ้านชนบทของเนเธอร์แลนด์ นี่แหละบนเขื่อนค่ะ เขื่อนอ่ะ เขื่อนที่เขาคั่นไว้ ระหว่างน้ำกับ ระหว่างน้ำกับเอ่อ กับทะเลค่ะระหว่างพื้นน้ำทะเลกับพื้นดินค่ะ นี่แหละอย่างนี้แหละ ก็มาตรงนี้แหละทุกครั้งแหละพี่น้องเวลามาเก็บหอยนางรมอ่ะ นี่ เดินไปดูที่นั่นอ่ะ ตรงไกลๆนั้นสงสัยจะมีอีกหน่อยนึงแหละพี่น้องเอ้ย เก็บได้สี่ห้าตัวแหละ คงได้แหละเนี่ยตรงเนี้ยน้ำยังไม่ ยังไม่ล้นมาเลยเนี่ย <laughs> ผู้หญิงชาวนาขี่จักรยานมาคันหนึ่ง ฮัลโหล <laughs> ไม่ค่อยมีใครตรงนี้นะ อย่างที่บอกนั่นแหละพี่น้อง เมื่อก่อนนะ Khawnorkna มาวิ่งตรงนี้บ่อยเป็นสิบกิโลเลยนะ เนี่ย ไป รีบๆเดินไปดูค่ะ นะ เกือบถึงแล้วแหลมยาวๆนะ แหลมยาวๆนั้นมาเห็นไหมคะพี่น้องค่ะ เรือทุกฐานหินหรืออะไรอย่างนี้เลยค่ะ โอ้ย ยังได้ยังได้ค่ะพี่น้องยังได้ หอยนางรมยังได้ไปรีบๆเก็บ คงจะไม่ได้เปิดตรงนั้นแหละลมมันแรงมันเย็น เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูพอเก็บเสร็จนะคะ เอาสักกี่ตัวดีเนาะ <laughs> ไปดูค่ะพี่น้องไปกันค่ะ นู่นคนเดินมาขมุ้งขับหมานะ อุ่นใจนะตรงนี้ไม่ค่อยมีคนหรอกแต่ตรงนี้นะ เป็นที่ที่ไม่อันตรายอะไรกับพี่น้องค่ะ นี่แหละ เดี๋ยวลงลงไปที่แหลมยาวๆนั้นแหละ นี่แหลมเนี้ย แหลมยาวเนี่ย ไปไปจุ๊บสิคะพี่น้องค่ะ หอยจุ๊บ หอยจุ๊บกับพี่น้องขาเต็มหมดเลยเนี่ย เต็มเลยเนี่ยกินอร่อยนะ เต็มหมดเลยตรงนี้เยอะมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยอ้วนนะพี่น้องกินอร่อยนะหอยจุ๊บเนี่ย เนี่ย เห็นไหม นี่มันเป็นก้อนก้อนอยู่เลยเนี่ย เนี่ย กินอร่อยนะคะพี่น้อง นี่ เห็นไหมเยอะแยะเลยตรงนี้เยอะมากเลย น้ำยังไม่มาหรอกค่ะ นี่แหละ หอยนางรมมีอีกเยอะ จะเก็บเท่าไหร่ยังมีอีกตรงนี้น้ำยังขึ้นไม่ทันค่ะ ดีจัง Khawnorkna มาทันค่ะพี่น้องน้องขา Khawnorkna เปิดให้ดูตัวตัวที่มันติดอยู่กับหินนะพี่น้อง อุ้ยดูสิพี่น้องขา อ้วนมากเลย นี่ อ้วนทุกตัวเลยเนี่ย อันนี้เดือน October นะคะพี่น้องขา October นะ เนี่ยอ้วนทุกตัวเลยเห็นไหม ตัวที่มันติดอยู่กับหินก็อ้วนค่ะ เนี่ยเดี๋ยว Khawnorkna จะให้ดูว่ามันติดอยู่กับหินยังไงนะคะอ้วนมากเลยค่ะพี่น้องขา นี่ไงที่มันติดอยู่กับหินอย่างเงี้ย เนี่ยหอยทั้งนั้นแหละค่ะพี่น้องขา เนี่ยมันติดอยู่กับหินเนี่ย ก็เอามีดมาเปิดแล้วเอาแต่เนื้อมันได้เลยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันติดอยู่กับหินค่ะ เนี่ย เยอะแยะหมดเลยเนี่ยส่องให้ดูนะ นี่รอบเลยเนี่ย นี่ เยอะแยะเลยเนี่ยติดอยู่กับหินเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยมันติดอยู่กับหินนะอ้วนนะ อ้วนมากเลยนะ เยอะมากเลยค่ะพี่น้องขานี่ ติดอยู่กับหินนะตรงนี้ เนี่ยมันอยู่มันอยู่กับก้อนหินนะ พี่น้องขาเนี่ยมันอยู่กับก้อนหินน่ะ หน้าแตะนะพี่น้องแตะเนื้อมันนะ อย่าง ที่ข้าวนอกนาแตะให้ดูอ่ะมันอ้วนดูสิ เนี่ยเนื้อมันทั้งนั้นเลยแหละ เนื้อมันเยอะค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยอยู่กับหินน่ะ เอากระป๋องมาแตะแล้วใส่กระป๋องนะกลับบ้านอ่ะนะแต่อากาศมันเย็นน่ะค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยเนี่ยอย่างนี้แหละมันอยู่กับหินนะไปค่ะกลับลมแรงค่ะพี่น้องขาเย็นเดี๋ยวจะไม่สบาย ก็เก็บไปประมาณยี่สิบตัวแหละ นี่แหละค่ะพี่น้อง มันก็อ้วนนะช่วงนี้มันก็อ้วนแต่ไม่อ้วนเหมือนวันก่อนค่ะพี่น้องค่ะ แต่มันก็อ้วนอร่อยนะชิมดูแล้วเมื่อกี้ที่ข้าวนอกนาเปิดให้ดูตรงนั้นน่ะพี่น้อง เปิดให้ดูที่เอ่อ ที่มันติด หินอยู่อะค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะไป กลับไปบ้านค่ะ เดี๋ยวไปเปิดดูที่บ้านอีกนะคะพี่น้องค่ะ ไปกันนะคะข้าวนอกนาเดินไปที่รถค่ะ น้ำมันไม่ขึ้นเร็วค่ะพี่น้องค่ะพอได้เก็บนะ <laughs> พอได้เก็บอยู่เนี่ย น้ำไม่ขึ้นเร็วค่ะน่ะตรงนั้นที่มันติดหินอยู่น่าเก็บนะ อร่อย ไป กลับบ้านดีกว่า พี่น้องค่ะหอยนางรม เอามาแล้วก็เปิดให้พี่น้องดูนะคะ ว่ามันอ้วนหรือเปล่า เดี๋ยวเขานกนาจะเปิดแล้วก็ใส่ไว้ในช่องฟิต กินมาที่ทะเลนะที่ที่ข้าวนกนาเปิดให้พี่น้องดูแล้วนะ สองสามตัวโอ้ เอามาวางเอาไว้คืนนึงแล้วค่ะพี่น้องขานี่ ตัวมันเติบเติบ โอ้ยตายแล้วอ้วนจังเลย แต่มันคายน้ำออก โอ้ยดูสิพี่น้อง ดูสิ นี่ ดูสิคะ เห็นไหมคะ นี่ อ้วนมากเลยอ่ะ อ้วนมากเลยหอยนางรมค่ะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวข้าวนกนาจะเปิดไปเรื่อยๆเก็บไว้ในช่องฟิตค่ะ ตัวนี้อีก มันอ้วนทุกตัวแหละพี่น้องหอยนางรมอ่ะ นี่เดือนเดือนอะไร October นะพี่น้อง เดือน October อุ้ยดูสิ ดูสิ เข้ามาใกล้ๆเนี่ยอุ้ย อ้วนขนาดนี้เลยอ่ะ นี่ ดูสิครับพี่น้องค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะใหญ่มากเลยอ่ะใหญ่จนน่ากลัวนะพี่น้อง กินคำเดียว คำเดียวอ่ะไม่นั่นหรอก มันใหญ่เกินค่ะพี่น้องดูสิ เติบเลยแหละ นี่ปากมันตัดออกนะ ดำๆอ่ะกินแต่น้ำนมมัน ใส่ไว้ในช่องฟิตนะเดี๋ยวนะใส่ไว้ในกล่อง มันก็จะเหมือนเดิมแหละพี่น้องเห็นไหม เอาหอกมากิน หรือแกงหรือ อะไรก็ได้หมดเลยค่ะ เนี่ย อุ้ยอ้วนมากอ่ะ อ้วนจนน่ากลัวเลย นี่ค่ะ ดูชัดๆเลยพี่น้อง ใครจะกินไปนะไปเก็บนะหอยอ่ะ วันก่อนน้องเขาถามมาคนหนึ่งนะเขาถามมาว่าตรงไหนคลิปก่อนนะนะ ให้สถานที่ไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ ให้ไปเก็บ ก็บอกเขาไม่รู้จัก ก็เลยให้ที่จอดรถเลย ให้ที่จอดรถไปเรียบร้อย แล้วก็ข้ามเขื่อนไปก็ถึงหอยนางรม แต่เวลาไปไม่ใช่ว่าไป ไปเวลามัน ต้องไปเวลาน้ำลงนะต้องขึ้นต้องดูด้วยน้ำขึ้นน้ำลงไม่นั้นไม่เห็นหอยนะ หอยมันอยู่ในทะเลนะ เห็นเวลาน้ำลงเท่านั้นนะคะ อุ้ยอ้วนมากเลยแต่ละตัวนะ พี่น้องดูสิ นี่ ดูสิคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ้วนขนาดนี้เลยอ่ะ นี่ให้ดูเลย นี่ ดูสิ เห็นไหมคะเนี่ยไปเก็บนะเดือนนี้ เดือนนี้ October นะคะ October อาทิตย์ที่สองของ October นะ ตัวนี้คู่แฝดค่ะ ออกแล้ว ดูสิมันอ้วน พี่น้องดูสิ อ้วนมากเลยอ่ะโอ้ยน่ากลัว <laughs> คนอายุมากแล้วกิน กินเยอะไม่ได้นะพี่น้องใครหนุ่มๆสาวๆนะ ก็ให้สถานที่ไปแล้วคลิปก่อนนะนะไปเก็บกินได้เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวก็นกนาปอกให้เสร็จมีประมาณอีกสิบตัวค่ะพี่น้องขาเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปแต่นั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะใครจะกินหอยนางรมที่เนเธอร์แลนด์นะ ไปเก็บได้เลยนะเดือน October เนี่ย อาทิตย์ที่สองของเดือนอ้วนแบบ แบบอร่อยมากเลยอะ่ะน้ำนมมันจะไม่นิ่มนะ เหมือนกับมะพร้าวตึกตึนค่ะมันมันเคี้ยวกึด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 ค่ะ เหมือนกับที่ทุก ทุกครั้งมันมันไม่เหมือนกันนะเนื้อเนื้อหอยอะ่ะ จะไม่เหมือนกัน อันนี้แบบแข็งแข็งน่ากินมากเลยเขาจะเขาชอบกินกันเวลาเนื้อมันแข็งแข็งอย่างนี้ค่ะ นะคะขอบคุณมากค่ะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะให้ดูอีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิ ดูสิมันอ้วนจน ดูสิคะพี่น้อง เห็นไหมคะ อ้วนมากอ่ะ แบบอ้วนมากเลยไป รีบๆไปเก็บกินอ่ะตั้งเดือนแหละมันอ้วนทั้งเดือนเลยค่ะ แต่ Khawnorkna ก็ไม่ทราบว่ามัน เป็นเวลาข้างขึ้นข้างแรมยังไงนะ ดูสิคะพี่น้องค่ะ แบบอ้วนแบบสุดๆเลยอ่ะ ตัวใหญ่มากอ่ะ เนี่ย ไปเก็บกินนะคะใครอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะสถานที่อ่ะ อ่าคลิปก่อนอ่ะที่ปอกที่เปิดให้ดูน่ะ ให้อ่าอยู่ที่คอมเมนต์นะคะ